Where we are ครับ กลิก Where we at? Yourself is satisfying is not the flag that that like is before. <laughs> There's uh, some cinema over here. What the fuck?
打完车。
สวยไหมครับกลิกสวยไหมครับ ไม่ต้องดีใจครับกลิกไม่ต้องตื่นเต้นครับ
กูไม่ได้ตื่นเต้น
อันนี้เป็นสถานการณ์แบบยุโรปนะฮะ มีทั้งบาร์ มีทั้งอะไรด้วยฮะแถวนี้เขาเรียกว่าเหมยลานหูนะฮะ อันนี้เป็นโรงหนังนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงแล้วฮะ โอ้โห วิวสวยมากครับ วิวสวยจริงๆนะ
เออ
สวยจริงๆ นี่ก็ผมในกระจกครับ ส่วนมากคนมาถ่ายรูป เอาปั่นยานมากันนะฮะ ก็ถือว่าไกลพอสมควร จะเห็นบริษัทรับจ้างถ่ายรูปงานแต่งงานเยอะแยะมากมายนะฮะ ว่าไง
ไม่เจอไอ้กล้องกล้องอยู่นี่จะถ่ายมาก